จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเรา และเมื่อเราเป็นพยานคำพยานง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องทำไมครับไปใช้อะไรทฤษฎีอะไรทั้งหลายแหละ ง่ายที่สุดคือพูด คำพยานจากชีวิตของพวกเราว่าเรารู้จักกับพระเยซูได้อย่างไร และพระเยซูเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อย่างไรเหมือนอย่าง ใครครับพี่เปาของพวกเรา อันนั้นเป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองนะช่วงที่สองคำพยานของเปาโลผมใช้คำว่าชีวิตที่พบกับพระเยซูคริสต์ ชีวิตที่พบกับพระเยซู ผมจะสรุปอยู่ในข้อที่หกจนกระทั่งถึงข้อที่สิบเอ็ดเนี่ย เปาโลพบกับพระเยซูขณะที่กำลังทำไมครับ เดินทาง หลายครั้งที่เราพบกับพระเยซูเนี่ยขณะที่พวกเราเองกำลังทำไมครับเดินทางชีวิตของพวกเราในช่วงใดช่วงหนึ่ง ใช่ไหมครับบางคนมาพบกับพระเยซูขณะที่เราเองกำลังเรียนอยู่ ในมหาวิทยาลัยผมพบกับพระเยซูเนี่ยขณะที่ผมเองอายุสิบสี่ นะครับกำลังเดินทางอยู่ในช่วงของวัยรุ่นนะบางคนพบกับพระเยซูเนี่ยขณะที่กำลังเรียนอยู่ที่ทำไมครับทำงานอยู่ในออฟฟิศนะครับกำลังเดินทางอยู่ แล้วเวลาเนี่ยที่พบกับพระเยซูเป็นเวลาทำไมครับ เที่ยง นะครับ เวลาการเลือกสรรของพระเจ้าพระเจ้ากำหนดไว้ไหมครับกำหนดไว้ เรามาพบกับพระเยซูไม่ได้บังเอิญพี่น้องผมกล้าพูดพระเจ้าเลือกสรรช่วง ทางหนทางชีวิตของเราและช่วงกำหนดเวลาเข้ามาแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเปาโลบอกว่ามีแสงทำไมครับส่องสว่างมาแสงล้อมรอบตัวเขาแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเปาโล ล้มลง ได้ยินอะไรครับพระสุรเสียงนะครับกับ กับนั้นนะพระสุรเสียงมา เราได้เรียนรู้ในที่นี้เนี่ยก็คือ นั่นเป็นการเขาเรียกว่าสำแดงหรือในภาษาพระคัมภีร์เรียกว่าเป็นอะไรครับนิมิตนะครับเป็นนิมิตนะครับที่พระเจ้าได้ทรงสำแดงมีแสงมีเสียงแล้วบอกว่าซาโลเจ้าข่มเหงเราทำไม พี่น้องสิ่งที่เราได้เห็นในที่นี้นี่เนี่ยประการที่หนึ่งที่เราได้เห็นคือว่าพระเจ้าเป็นผู้สำแดงให้กับมนุษย์ ไม่ใช่มนุษย์เป็นผู้ที่ขึ้นไปหาพระเจ้าเพื่อจะรู้จักกับพระองค์ ทุกคนที่รู้จักกับพระเจ้า ล้วนแต่ พระเจ้าทำไมครับสำแดงเปิดเผย ให้คนนั้นรู้จักกับพระองค์ทั้งสิ้น เพื่อจะได้ไม่มีมนุษย์คนใดอวดได้ว่าผมเองรู้จักกับพระเจ้าเพราะว่าผมเก่ง ผมเองรู้จักกับพระเจ้าด้วยตัวเองเพราะว่าผมมีปัญญา ผมความพยายามของผมความตั้งใจของผมหรือความดีของผมหรือความเอศาสนาความเคร่งครัดของผม ไม่มีใครสามารถที่จะพูดได้แต่พระเจ้าได้ทรงสำแดง และประการที่สองที่เราได้เห็นในที่นี้เนี่ยคือพระเจ้าสำแดงนี้เนี่ยให้เราพบกับพระองค์เนี่ยด้วยวิธีการที่แตกต่างกันไป แต่สำหรับพี่เปาเรานี่พิเศษหน่อยเพราะคนนี้ต้องเอาหนักเพราะว่าเขาทำไมครับ
ข่มเหง
เออเขาเป็นคนที่แบบเบื้องหลังมาแบบนี้ต้องเอาหนัก ให้เห็นจัดจัดเจ๋งเจ๋งใช่ไหม เป็นการสำแดงที่เป็นนิมิตนะครับ บางคนในที่นี้ผมเชื่อว่ามารู้จักกับพระเจ้าผ่านทางคำเทศนา บางคนมารู้จักกับพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยทรงแตะต้องรักษาเขานะให้หายบางคนมารู้จักกับพระเจ้าเพราะว่าเขาเห็นนิมิต ผมรู้จักผู้ชายคนหนึ่งเห็นนิมิตกลางคืนเขาฝัน นะ จริงๆก็ไม่ได้ฝันเขาเองเป็นคนที่เคร่งครัดศาสนาเขาบำเพ็ญนะภาวนา เขารู้ว่าในโลกนี้ต้องมีพระเจ้าแน่ แต่เขาไม่รู้ว่าพระเจ้าองค์ไหนเนี่ยเป็นพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ แล้ววันหนึ่งที่ขณะที่เขาเองนั่งบำเพ็ญภาวนาเนี่ยเขาเห็นเขาเห็นอะไรรู้ไหมเขาเห็นรูปไม้กางเขน เขาไม้กางเขนนี่อะไรเอ๊ะหลุมฝังศพก็เป็นไม้กางเขนเหมือนกันใช่ไหมแล้ววันหนึ่งเขาก็ขับรถผ่านที่โบสถ์แห่งหนึ่งในกรุงเทพเห็นไม้กางเขนเขารู้ทันทีแล้วว่าอ๋อนั่นใช่แล้วแล้วเขาไปที่โบสถ์แล้ววันนั้นนี้เนี่ยเป็นวันที่นักเทศเทศนาแล้วเขาก็กลับใจใหม่ บางคนมารู้จักกับพระเจ้าเพราะเหตุการณ์สถานการณ์บางคนอกหัก พระเจ้าต่ออกให้ บางคนเนี่ยทำไมครับสามีจะหย่าร้างจะจะหย่าแต่พระเจ้ามาช่วยเข้ามาในสถานการณ์ช่วยเขานะต่อนะครอบครัวเขาบางคนนี่นี่นี่เนี่ยมาเนี่ยมาโบสถ์เนี่ยเพราะว่ารู้จักกับพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าตรัสในใจของเขา อีกคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวให้ไปโบสถ์เขามีคนที่มีความทุกข์มากขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหเขา ล้มละลาย เคยมีถึงร้อยล้าน เงินเยอะแยะ เพราะว่าวันหนึ่งหมดตัวสบู่ฟองสบู่แตกใช่ไหมครับแล้วเขานั่งเนี่ย ภรรยาหนี นะโหตึกอพาร์ตเมนต์นะเขาเคยซื้อสิบล้านรถเบนซ์มีถูกยึดไปหมด หมดไม่มีอะไร เขานั่งอยู่แล้วก็ได้ยินเสียง เฮ้ยไปโบสถ์ไปโบสถ์ไปโบสถ์โบสถ์อะไร นะ แล้วเขาก็ไปโบสถ์ คริสเตียนเข้าไปในโบสถ์วันนั้นเขาได้พบกับพระเจ้า บางคนฝัน ฝันมีไหมมี มีใครฝันไหม มีนะบางคนฝัน ถามเองตอบเอง คนที่มารู้จักกับพระเจ้าพี่น้องครับเรามาสามารถ ได้พบกับพระเจ้าพระเจ้าให้เรารู้จักกับพระองค์นี้นี่เนี่ยแตกต่างกันไป แต่พระเจ้าสำแดง พระเจ้าสำแดงทั้งสิ้น สิ่งที่มนุษย์ต้องทำคืออะไรครับ
เชื่อฟังพระเจ้า
สิ่งที่มนุษย์ต้องทำนั้นนั้นก็คืออยู่ในข้อที่แปดให้เราอ่านข้อที่แปด ด้วยกัน ข้อที่แปดครับหนึ่งสองสามข้าพเจ้าจึงทูลตอบว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงเป็นผู้ใดพระองค์จึงตรัสกับข้าพเจ้าว่าเราคือเยซูชาวนาซาเรตซึ่งเจ้าข่มเหงนั้นเพราะว่าเขาได้ยินเสียงข้อที่เจ็ดเซาโลเซาโลโอ๋ยช่วยเสียงน้ำเสียงเนี่ยที่พูดเนี่ยที่เป็นน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยคำหมายการเชิญชวนบอกว่าคุณเซาโลกลับมาเชื่อในเราทำไมทำร้ายเรา คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยเขาดำเนินชีวิตนี้เนี่ยเรารู้ไหมว่าเรากำลังทำร้ายพระพระพระเยซูทำร้ายพระเจ้าคือทำร้ายทำให้พระองค์นั้นเสียพระทัย ทุกครั้งที่เราทำบาป เรารู้ไหมว่าเราทำให้พระองค์นี้ต้องร้องไห้ ต้องเสียพระทัยและพระองค์ก็พูดกับพวกเราเหมือนอย่างพูดกับเปาโลว่าเซาโลเซาโลเจ้าทำร้ายเราทำไม นะครับ สิ่งที่มนุษย์จะต้องตอบสนองอยู่ในข้อที่แปด ข้อที่แปดนั้นก็คือบอกว่าข้าพเจ้าจึงทูลตอบว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงเป็นใครครับผู้ใดพระองค์จึงตรัสตอบกับข้าพเจ้าพี่น้องครับเมื่อพระเจ้าถามเรา เมื่อพระเจ้าบอกเราเราเองเนี่ยจะต้องตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระเจ้า ผมไม่รู้ในที่นี้มีใครบ้างที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าหรือรู้แล้วหรือพระเจ้ากำลังพูดกับพวกเราในเรื่องใดเรื่องหนึ่งบอกว่า ลูกเอ๋ยเซาโลเอ๋ย บอกว่าหยุดอย่าทำร้ายเรา หยุดอย่าทำบาปหยุดเดินในทางที่ไม่ถูกต้อง กลับมาเดินในทางของพระเจ้า เราต้องตอบสนอง ตอบสนองพระองค์เจ้าข้าพระองค์คือผู้ใด พระองค์คือผู้ใด นั่นคือหัวใจ เมื่อพระเจ้าถาม เราเองต้องต้องตอบสนองที่จะยอมและพระเยซูตอบว่าเราคือใครครับ เยซูชาว
นาซาเรต
นาซาเรตต้องบอกว่า ยี่ห้อนาซาเรตยี่ห้ออื่นช่วยได้ไหม ไม่ได้นะครับเยซูทำไมต้องเป็นเยซู
เป็นลูกของพระเจ้า
ทำไมต้องเป็นเยซู
เป็นพระเจ้า
พระเยซูเป็นพระเจ้าคำว่าเยซูเนี่ยภาษาภาษาฮีบรูว่าโจชัว โจชัวนั่นคือภาษาที่ตรงกับโยชัว นั่นก็คือแปลว่าอะไรครับพระ
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยให้รอด ฉะนั้นคำพูดของพระเยซูที่แนะนำตัวเองเนี่ยกำลังบอกกับพวกเราว่าเปาโลเนี่ยจะต้องรู้จักนะครับที่คนที่ชื่อว่าพระผู้ช่วยให้รอดคือพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องครับผมอยากจะถามพวกเราเรารู้จักพระเยซูในฐานะอะไร เรารู้จักพระเยซูเนี่ยในฐานะที่เป็นศาสดาไม่ใช่เราจะรู้จักพระเยซูในฐานะที่เป็นผู้วิเศษที่รักษาโรคของเราไม่เพียงพอเราจะรู้จักพระเยซูเนี่ยเป็นเหมือนอย่างนักมายากลหรือเป็นเหมือนมนุษย์หรือเป็นครูสอนศาสนาที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ แต่เราต้องรู้จักกับพระเยซูในฐานะที่เป็นพระผู้ทำไมครับช่วยเราให้รอด ช่วยเราให้รอด รอดจากอะไร
ความบาป
ความบาปพ้นจากบึงไฟนรกนะพอเราพูดถึงนรกเรากลัวจะพูดโอ้ยเสียว ไม่พูดไม่ได้ <laughs> หวังดีหรือคุณอยากจะไป ไม่อยากไปหรือเปล่าเออไป ไปก็ได้อย่าชวนผมไป ผมไม่ไปครับ แล้วผมเองรู้จักกับพระเยซูแต่ว่าการที่เราจะไม่ไป เราจะรับความรอดเราต้องรู้จักกับพระเยซูในฐานะที่เป็นผู้ช่วยเรา ให้รอดพระเยซูมาบังเกิดในโลกนี้ เป็น ทำไมครับพระผู้ช่วย ให้รอด เช้านี้ผมเทศนาพระผู้ช่วยให้รอด มาบังเกิดแล้วที่เมืองดาวิด ช่วยเราให้รอด ประการที่สามช่วงที่สาม ผมใช้คำว่าชีวิตหลังพบพระเยซู ข้อสิบถึงข้อที่สิบหก ข้อสิบถึงข้อที่สิบหกเรารู้จัก เราเชื่อพระเยซู มีคนบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการดำเนินชีวิตคริสเตียน ฟังให้ดีนะเมื่อเรามารู้จักพบกับพระเยซูเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราเองจะต้องดำเนินชีวิตเนี่ยอย่างคริสเตียนเกือบไป <laughs> ดำเนินชีวิตอย่างเป็นคริสเตียน ในข้อที่สิบเราดู ในข้อที่สิบบอกว่าข้าพเจ้าจึงทูลถามว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์จะต้องอะไรครับทำประการใด
ทำประการใด
พี่น้องไม่ใช่ว่าเรามาเชื่อเฉยๆไม่ใช่เมื่อเรามาเชื่อแล้วเนี่ยเราเองจะต้องถามพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าจะต้องทำประการใดหรือจะพูดง่ายๆว่าดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างไร นะ พอดีนะครับบังเอิญจริงๆนะครับอ่านไปเนี่ยโอ้โหจับโครงได้ มีสองพอพานด้วยกัน พอพานที่หนึ่งเนี่ย เมื่อเรามาเชื่อพระเยซูแล้วเราต้องการพี่เลี้ยงที่เลี้ยงดูเราสั่งสอนเราอยู่ในข้อสิบ ข้อสิบบอกว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์จะต้องทำประการใดพระองค์จึงตอบกับข้าพเจ้าว่าลุกขึ้นเข้าไปใน เมืองและที่ ที่ชีวิตใหม่ <laughs> จะมีคนบอกเจ้าสอนเจ้า ให้รู้ถึงทุกสิ่งซึ่ง ทำไมครับได้กำหนดไว้ให้เจ้าทำให้เจ้าทำ ตอนที่ผมมาที่ประเทศอเมริกามีคน มาใหม่ๆซิงๆครั้งแรก มีคนให้มาแนะนำ จะทำอะไรบ้างหนึ่ง เวลาจะไปไหนที่เดินข้างถนนอย่าขากถุย ไม่ดีเดี๋ยวถูกปรับ ผมก็ไม่ขาดถุยอยู่แล้วเพราะเขาคิดว่าอาจจะผมเป็นแจ็คก็ได้แจ็คที่ชอบไหม ประการที่สองเวลาเข้าไปซื้อของอะไรนี้เนี่ยจะต้องทำไมครับเข้าคิวไม่ใช่ว่าใครเร็วใครได้ ไม่ใช่เมืองไทย นะประการที่สามนะเออห้ามตีลูก ห้ามตีลูก นะ ประการที่สี่ห้ามพูดไอ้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 ผักชนิดหนึ่งที่มาต้ม
ตัวฟอฟัน
ทำซุปกิน
ตัวตัวฟอฟัน
เออ จำได้อะไร
ฟอฟัน
เออบอกห้ามพูดเด็ดขาดไม่ใช่บอกว่า I I I want to buy ไปถามที่ร้านตาย ก็เรียกตำรวจก็ไม่ได้ไปหาให้นะ นะ พี่น้องครับเด็ก ทารกเนี่ยเวลาเกิดมาเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยต้องมีทำไมครับ มีแม่ที่คอย
น้ำนม ป้อนนม
เลี้ยงดู เขาบอกว่าคริสเตียนที่เติบโตขึ้นมาโดยที่เกิดตามบุญตามกรรมคริสเตียนประเภทนี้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 เนี่ย ทำไมครับ เออไปเติมเองเหมือนอย่างคริสเตียนที่แถวแถวนี้ นะแต่คริสเตียนที่จะโตขึ้นมาได้เนี่ยจะต้องทำไมครับ มีผู้เลี้ยงเลี้ยงดูเนี่ยอย่างมีระบบที่เติบโตขึ้นนะเมื่อเรามารู้จักกับพระเจ้าเราเป็นใครครับเราเป็นบุตรของ
พระเจ้า
พระเจ้าเมื่อเราเป็นบุตรของพระเจ้าเนี่ยเราต้องเรียนรู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างบุตรอย่างไร เราจะพูดอย่างไรเราจะคิดอย่างไรเราจะมองอย่างไรเราจะทำอย่างไรเราจะเดินอย่างไรนั่นคือคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะให้เราที่จะต้องทำผมรู้จักคนหนึ่ง เป็นคนที่แต่งงานกับเชื้อใน ราชวงศ์ แล้ว ก่อนที่จะแต่งงาน เขาจะส่งคนมาเทรนเป็นผู้หญิงนะเทรนพูดยังไง แล้วไม่ใช่พูดอัวอัวมึงอัวอัวลือลือไม่ใช่ ไม่ได้นะ แล้วเขาบอกว่าแม้แม้กระทั่งนั่งนะไม่ได้นั่งแบบ ต่างขาไม่ได้ ต้องนั่งต้อง ไหวห้างใช่ไหมไม่ได้ เวลามองก็เหมือนกันต้องค่อยๆไม่ใช่มองปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ เอาจริงๆ